Wisdom สูงสุดของพี่นุ้ยและกันที่พี่นุ้ยรู้สึกว่าถ้าเรารู้หลักการนี้ตั้งแต่วันแรกนะชีวิตเราคงง่ายกว่านี้เยอะมาก Wisdom ข้อนั้นที่พี่นุ้ยได้ตกผลึกเป็นเรื่องอะไรล่ะครับ
พี่รู้สึกว่าการเรียนรู้สร้างอิสรภาพให้กับเราจริงๆ สร้างทั้งความสำเร็จ สร้างให้เราแข่งขันขึ้นมากับคนอื่นได้ ไม่มีการลงทุนแบบไหนที่คุ้มค่าเท่ากับการลงทุนให้ตัวเองในเรื่องการเรียนรู้ เวลาเราลงทุนให้คนอื่น พี่ก็ชอบลงทุนในเรื่องการเรียน มีส่งเด็กๆที่ไม่ใช่ลูกตัวเองเรียนอยู่นะคะ แล้วก็เด็กในคลินิก ก็ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือพนักงาน พี่ก็ส่งเรียน
อันนี้เป็นสวัสดิการของคลินิกเราหรือว่าเราตั้งใจทำขึ้นมาเองครับพี่นุ้ย
เราตั้งใจทำขึ้นมาเองค่ะ เรารู้ว่าใครจะต้องทำหน้าที่อะไร
ครับ
ให้เขาไปด้านนั้นให้สุด ให้เขาเป็นแขนขาที่แข็งแรงของเรา พี่บอกเลยนะ พี่มองว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พี่ให้เขา พี่ให้ของขวัญคน ไม่ใช่เป็นของซื้อกระเป๋าชาแนลไปให้ ไม่ใช่ พี่ให้ของขวัญคนด้วยการเรียน เพราะว่ามันคือ wisdom ที่แท้จริง แล้วมันจะอยู่กับคุณไปตลอด